เอาก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะ เอาสำหรับการชกต่อไปนี้จะเป็นการชกของหันแล้วสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องนะครับเอาจะได้ขึ้นชกกับฟาบิโอปินกา การชกครั้งนี้ก็เกิดขึ้นที่เมียงตูแหละทางตะวันตกของประเทศฝรั่งเศส เมื่อวันที่ 30 มกราคม 2553 ในรายการลานุเด็กไททันนั่นแหละ รายการนี้ก็เป็นการนำยอดมวยฝรั่งเศส2คนนะครับฟาบิโอปินกาและก็ฮุดซินเบนนุยซึ่งก็จะได้มาชกกับนักมวยไทย2คนนะก็คืออนุวัฒน์แก้วสำริดและก็สิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องนี่แล้ว สำหรับอนุวัฒน์นี่ก็จับฉลากได้เจอกับฮุดซินนะครับเนาะ สำหรับสิทธิชัยนี่ก็เจอกับฟาบิโอปินกาแหละ โดยในช่วงนั้นนะชาวฝรั่งเศสนะและก็บรรดาเกจิทั้งหลายในต่างก็ลงความเห็นว่า คนที่จะได้แชมป์รายการนี้น่าจะเป็นฟาบิโอปินกานะครับเนาะเพราะว่าฟอร์มร้อนแรงเหลือเกิน หลังจากที่ชนะโบวี่สออุดมสอนแล้วก็มาชนะน็อกสุดสาครสอกินมีนั่นแหละ สำหรับสิทธิชัยในช่วงนั้นก็เป็นหนุ่มน้อยวัย 18 ปียังไม่ได้มีชื่อเสียงทางต่างประเทศนะครับไม่มีใครรู้จัก เพราะว่าเป็นการไปชกครั้งแรก การชกในวันนั้นใครๆต่างก็คิดว่านะครับฟาบิโอปินกา จะต้องชนะอย่างแบเบอร์ลูกเจ้าแม่จามเทวีอย่างแน่นอนท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสาน เอามาเบิ่งครับท่านผู้ชมบัดที่นี่เอา
Формула боя та же, 3 раунда по 3 минуты.
สิทธิชัย ศิษย์สองพี่น้องเอาในวัย 18 ปีนะครับแล้วก็ฟาบิโอปินกาเนี่ย 26 ปีเพิ่นแล้ว
Правила MuayThai.
เอาเกิดก่อนเกิดหลังกัน
И
8 ปี
Ситичай в Монконге
สำหรับเรื่องกระดูกมวยนี่ ฟาบิโอปินก้าเหนือกว่าเยอะนะครับ
готовится
กระดูกแข็งโป๊กเลยครับนี่
с полной травмой.
เอาบ่เสียก็เอามาตีหัวเบิ่งเปียงสันบ่แตกซะละ เอากำลังไหว้ครูนะครับเนาะสิทธิชัย เอาเป็นการชกที่ต่างประเทศครั้งแรกวันพี่เลี้ยงเอา
Да, исполняет
พี่เลี้ยงเพิ่นนี่มาเห็นหน้าดู <laughs> เอารอเล่าหลายเทียแล้ว
ритуальный танец, традиционный для бойцов
นักชกจากอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์มาแหละ
Но формуле.
โอ้บ่แม่นธรรมดาดิบุรีรัมย์นี่ มียอดมวยไทยหลายคนดิ ตั้งแต่พูดแล้วสำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์และก็นำขบวนและนำพลหนองกี่พหุยุทธแสนเชิงปิ่นสินชัยสิงห์ดำเกียรติหมู่เก้าแหละ
การชกกันครั้ง นี้มีกติกาอยู่ดีห้ามตีศอกเอาซ้ำนี่ละ
Совсем молодой парень, но взгляд
พร้อมแล้วไปพร้อมแล้วไป
видавшего виды воина.
ตีกันซะแล้ว
Фабио Пинка тоже очень серьезен.
เอายกแรกเริ่มขึ้นเนาะครับเนาะ
Я думаю,
ว่าจังใดสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้อง
француза и уроженца Таиланда мы не
พ้นแล้ว
перепутаем.
เอาชื่อชั้นเป็นรองเยอะเลยทีเดียวเชียว สำหรับต่อมาในปีเดียวกันนี่แหละครับฟาบิโอปินก้านี่ก็สามารถคว้าแชมป์มวยไทยไฟท์นะครับเนาะ
Фабио Пинка.
ที่ประเทศไทย เป็นคนแรกกันแหละ คนแรกของรายการไทยไฟท์ เอาโดนเตะเข้าหน้าขาเบาๆล่ะสิทธิชัย สิทธิชัยเตะซ้า
Мы уже встречали его в нашем бойцовском клубе.
ย เอากระดูกมวยเป็นร่องเลยครับนี่สิทธิชัยนี่บ่แม่นสิได้เปรียบเด้อ
Пинка наносит хук слева.
ปินก้านี่โอ้โหศอกกลับ
ว้ายสอที่ว่างหัน
Локтем наносит удар Ситичай, но правила сегодняшнего боя запрещают удар локтем.
เอาห้ามตีศอกนะครับเนาะ โอ้โห ว่ายังไง
Здорово Пинка
โดนตัดขาลงไปนั่นล่ะเอา
опрокидывает тайца.
ชกมวยไทยแต่ว่าห้ามศอกไหม ฝรั่งเศสนี่ห้ามศอกนะมีประเทศเดียวด้วยครับเนี่ย ประเทศอื่นเขายังศอกได้อยู่เลยแต่ฝรั่งเศสนี่ห้ามศอก นั่นนะโอ้โหเตะขาดังเสียแล้วพี่น้อง โอ้ยเดียงปางังแล้วปินกา
Сейчас начнется
เอาเตะขวาเข้าดุกซ่วงเอาปินก้าเอาเตะซ้ายเข้าดุกซ่วงคืนว่ายังไงโอ้โหโดนเตะดุกซ่วงคืน
охота и ловля.
เอาคือเตะตะดุกซ่วงกันแต่เอาแทงเข่าซ้ายปินก้าว่ายังไง
Реактивные парни, просто взрывные, и
เอา โอ้
получается у них все это.
กรรมการเบื้องข้างหลังว่าเป็นเดินย่นเอาละ สำหรับคำว่าเดินยนต์เนี่ยก็แปลให้ฟังแปลว่าสนามบินเนาะครับเนาะ เป็นภาษาลาวประเทศลาว โอ้ยโดนเหวี่ยงหักเหลี่ยม ลงไปนั่นแหละ
Обратили внимание, как Ситичай
สิทธิชัยศิษย์สองพี่น้อง
сконтрил, продолжил движение и вот навернул на себя Пинку.
เอา ต่อมาเนี่ยก็โอ้ยค่าตัวแพงนะครับสิทธิชัยเนี่ย ต่อยที่ต่างประเทศเนี่ยค่าตัวล้านกว่านะไม่ธรรมดาดิ
ว้ายยากแท้แม่
พอนะ อีหยัง แม่นยัง
ว้ายมึงบ่ฮู้จักพาไปเจียดติบักห่าเนี่ย
เอาผ่าบาดเจ็บรุดนะครับเนาะ ปินก้าว่าจังไดปินก้าโอ้โห
Хорошая двоечка.
ดูหน้ายังสบายๆนะครับปินก้าเนี่ยเอา ถือว่าชื่อชั้นเหนือกว่าน่ะ เอาล้มลงไปนะครับสิทธิชัย โอ้เห็นอ่อนซ่อนกรรมการ ต่อยเข้าลำตัวเอาปินก้าว่าจังไดปินก้า เอาเนี่ยชนะแสนชัยสอคิงสตาร์แหละที่ครับนี่ปินก้าเนี่ย ว่าเป็นธรรมดาดินี่ เอาไล่ประกบเข่าอันละ ไล่ตีเข่าประกบเข่าอันละชนะแสนชัยมาแล้ว
Перепрыгивает через ногу Ситичай. Вот все амулеты послетали у Ситичая.
แบบค้านสายตานิดหน่อย เอา
Что за знак?
น่วมรุดที่ไอ้สายมัดน่วมรุด
Это добрый ли или еще какой?
เอาเมิดยกแรกนะครับ ว่ายังไงภาพช้านะ เตะซ้ายนั่นแหละเอา ไม่โดนเตะตัดขาล้มลง ถ้าเตะลักษณะนี้นะไม่ผิดกติกานะครับ ถ้าคัดขานี่บ่ได้ดิ ถ้าเตะได้วันเถาะเอายกที่สองนะครับเนาะว่าจังได ไว้ตีกันเท่าไหร่ยกสองอ่ะ เอาแทงเข่าซ้ายเอาปิ่นก้าแทงเข้า ลองเมืองเสร็จแล้วเอาใช้กำลังที่เหนือกว่า ปั๊มลมลงไปนะครับ
Второй раунд.
แข็งกว่าด้วยครับเนี่ยเพราะอายุอานามเยอะกว่า26เนี่ยว้ายสิธรรมดาติ และเหลี่ยมก็ไม่แพ้มวยไทยนั่นนะเข้ายัดใส่เห็นป่ะ เอาเหลี่ยมบ่แพ้มวยไทยดิปิ่นก้าเนี่ย เอาเป็นมวยไทยฝรั่งเศสที่เก่งคนหนึ่งวันต่อไป ว่ายังไง เอา สิทธิชัยในวัย18ปีเนี่ยเอา18ปีเนี่ยกระดูกยังไม่แข็งเท่าที่ควรเลยครับเนี่ย
Удается захватывать ногу Ситичая.
แต่ว่ากำลังพละกำลังเนี่ยเยอะ
Но вот использовать это преимущество пока
เอาเวียงบ่ลม <laughs> บ่ลง
Пинка не
สีเวียงเขาบ่ลงแหละ
ว้ายแยกออก
получается.
พนักกรรมการว่า ไม่น่าเชื่อว่าเป็นการชกครั้งแรกที่ต่างประเทศนะครับ ไม่มีอาการตกใจแหละ เอาลองเบิ่งดู นักชกจากนางรอง เตะซ้ายเข้า บักแอล
Ну вот сейчас хорошее развитие боя.
เอา ว่ายังไงหมัด กับไปเตะเนี่ย
Вот то, что и требовалось.
เอาถลุงแล้วโดนถลุงแล้วเอา
Молодчина.
เพียกออกมาแหละเอาแท่งเขา
Слаженная работа рук и ног, координированная,
เตะเข้าดูกซ่วงกันแหละเอาต่อยซ้ายต่อยซ้ายเอาปิ่นกาว่าจังไงปิ่นกา
логически вытекающее
เอาปิ่นกาหันมาสาวหมัดเนาะครับเนาะ
действие одной
เอาสิทธิชัยเนี่ยเป็นมวยไม่แพ้หมัดด้วยครับเนี่ย
из другого. Вот, чтобы все это было естественно и
เป็นมวยบ่แพ้หมัดตั้งแต่ไหนแต่ไรอันนั้นเห็นบ่ <laughs> เอาลองเบิ่งเสร็จแล้ว
здорово. Вот сейчас у
มันบ่เป็นสินาลาจักน้อยละติปิ่นกาฮะ
Пинки получилось.
เอานักชกโนเนมในสมัยนั้นเนาะครับเนาะ เอาเริ่มหนักใจไปเริ่มหนักใจไปปิ่นกาเอาล็อกมากโอ้ยอาศัยเหลี่ยม
Но на этот раз Пинка был начеку и скрутку исполнил, и
อาศัยความ เก๋า สิทธิชัยเนี่ยก็ต้องออกอาวุธให้หลายมันเถอะ
не дал возможности
เอาแท่งเข้าไส้ แต่ลูกเขาเนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยต้องแพ้มวยไทย
тайландскому боксеру сконтрить.
แต่ว่าบ่แมนดิ ตีกับแสนชัยนี่แสนชัยสู้เข้าปิ่นกาบ่ได้เด้ โอ้โห เขาเหย้าแหละ เอาเตะซ้ายเข้าดุกซ่วง บ่แม่นหยังนี่จอบตะพากคำว่าดุกซ่วงนี่ <laughs> เอาก็ซี่โครงแหละครับเนาะเอา ดูกซ่วงแล้วนะ เอามาจากไหนโอ้โหเอาบ่แม่นสิออกทะเลจักน้อยละติฮะ ปิ่นก้าไหม ฮอดไส้หาดละดิเอา
ว้าย
กรรมการเตือนเอาลมลงเลยเอาเข้าทางหัวเอาเมิดยกแล้วครับเอาเบื้องภาพซ่า ดูภาพช้าแหละเนี่ยเอา เนี่ย ไล่ต้อนเข้ามุม แล้วขยับออกหลบออกมาได้นะครับเนาะเอาสิทธิชัยเนี่ย เนี่ย โอ้ยเอาแข้งกับหมัด เป็นจังไดแข้งกับหมัด เนี่ย
Сидя.
เอาต่อไปกันยกที่3ตอนแล้วบัดนี้พี่น้อง ยกที่3ยกสุดท้ายนะครับเนาะยกตัดสิน ที่ดูมานี่ก็โอ้ย ยังไม่มีใครเพียงพร่ำมันแล้วเอาล้มลงไปอีก สิทธิชัยเอาเตะโอ้โหเขาดุกสวงอีพออีแม่ เอาไล่สวนมาไล่จ้วงมัดแล้วไล่จ้วงโอ้โหเข้าไปข้างพี่น้องเข้าไปข้างเต็มๆเอาไว้อย่างไรเอาสวนขึ้นสวนคืนนั่นแหละสิทธิชัย เอา เฮ้ยเป็นยัง
ว้ายระวังศอก
นะ อ๋อมีการเผลอใส่ศอกนะครับ ห้ามมวยไทยใส่ศอกกับซ้ำห้ามกินตำบักหุ่งบ่ให้ใส่ปลาแดกนะ มันย่านได้หยังคืออันฝรั่งเศสนี่ไหม ฮะ
Очень достойно
เอาว่ายังไงฟาบิโอปินก้าเอามาตีเข้าแล้ว
француз боксирует
ตีเข้าแล้ว
и, пожалуй, ни в чем не уступает сейчас
เอา เป็นมวยเข่าด้วยครับในปินก้านี่ไม่แพ้เข่าด้วย
Ситичаю.
ชกกับมวยเข่านี่บ่แพ้ด้วย เอาว่าจังได เอาแลกกันไปแลกกันมาเอากรรมการที่ซองครับแต่ <laughs> ว่ามันซองหาแปวหนูเอาลดไป เอาจ้วงมัดแล้วจ้วงมัดแล้วปินก้าเอาแลกเอาดูเดียดโอ้โห ท่านผู้ชมว่าโอ้ยบักน้อยๆนี่มาแตะใสมันก็สู่บ่ถอยกันดอก เอาลองเบิ่งซะแล้ว เพิ่นพากันว่าปินก้าสินอกยกใดนั่นน่ะ
Любопытный момент.
สินอกยก1ถึงยก2ถึงยก 3นะ
Ситичай на протяжении всего боя ни разу не исполнил четко стойку.
เอาพอมา สู้จริงๆ เนี่ยโอ้โห สู้กันได้สูสีเนาะครับเนาะดูไม่ออกนะเนี่ย
И в клинче Фабио Пинка выглядит
ถ้าดูแบบไม่ลำเอียงเนี่ย ยังดูไม่ออก
более
ถ้าดูแบบมวยไทยเนี่ยสิทธิชัยก็น่าจะ
по-таиландски.
มีคะแนนนำนะครับ
Очень
เพราะว่าออก อาวุธ
часто он
เตะและเข่า
ронял Ситичая,
คนไทยมันได้คะแนนหลายกว่ามัดดี
выполнял подсечки.
เอาว่ายังไงเตะเข้าหน้าท้องกันแหละเอาปินก้าเอาอ่อนแอแล้วเริ่มอ่อนแอแล้วแหละปินก้า เอาลากเข้ามาเฮ้ย เห็นหน้าเป็นโหยโหยแล้ว เฮ้ย เอาสร้อยเขาแล้วครับเนาะเอา
ว้ายแยกก่อน แยกก่อนหวิ
กรรมการแยกออกมา
Очень старательно работает
เตะซ้ายอันน่ะเอา หมัดกับเขา
Пинка.
หมัดก็เข้าเป้าเหมือนกันด้วยครับเนี่ย
Физически он крепок.
บ่เป็นธรรมดาคือกันดิ ต่อยเข้าลำตัวเนี่ย
Довольно тяжелая работа и так
เอาเตะเข้าดกช่วงเตะเข้าดกช่วงคืนน่ะเอาเตะขาสิทธิชัย
достойно боксирует
เอาล็อกมา
с очень опасным и техничным
เป็นมวยฝรั่งนะมวยฝรั่งเนี่ยที่กันเข่าเป็นนะครับ
тайским боксером.
กันเข้าเป็นแล้วก็ตีเข่าเป็นด้วย สำหรับฟาบิอาปินโกโอ้อันฟาบิโอปินกาไม่เนาะห้าม เอาว่ายังไงว่ายังไงแทงซ้ายอันน่ะ ปินกา เมิดยกที่3นะครับเอา กรรมการก็40แรงเทียนนึกเขาอันละ พี่เลี้ยงคนเห็นดู เราหากินกับมวยไทยได้ครับเนี่ย เป็นพี่เลี้ยงเป็นเทรนเนอร์นั่นแหละ ไอ้ธรรมดาทีเนี่ย ช่วงอัน โบวี่ตีกับปินก้าเนี่ยก็เล่าละเถียงกับพี่เลี้ยงไทยโอ้โบแม่นพี่เลี้ยงไหมล่ะ หัวหน้าค่ายแก้วสำริดนะครับ อ้าวสีเมืองสิงสวนเงินนั่นแหละไว้ เก็บบันทึกศอกสีเมืองแล้ว เอาว่ายังไงภาพช้า เอาเนี่ย เอาสิทธิชัยเตะนี่โอ้ย เอาใส่แขนดึงรับลูกเตะนะครับเนาะถือว่าบ่ธรรมดา เอา สลับปินก้าเนี่ย ลูกกันลูกแก้มวยไทยนี่มีพอๆกับนักมวยไทยนั่นแหละ ไว้ชนะโบวี่สออุดมสอนมาไหมเนาะ แล้วก็น็อกไอ้นี่แหละน็อกสุดสะควันเด้อ เอาว่าจังไดล่ะกรรมการ จะชูมือให้ทางไหนวันเถาะ เอาเบิ่งบ่ออกนะครับเนาะชกอยู่ฝรั่งเศส ถ้าบ้านเราก็ สิทธิชัยน่าจะมีภาษีก็อย่าง เสมอ เอาเสมอกันเนาะครับต้องต่อยกที่4นั่นแหละ
ว้ายให้มันเสมอให้หยังคือบ่เตะเข้าไปตีเข้าไป
เอาหล่อเล่าไรเตียแล้วเนาะพี่เลี้ยงก็นี่เอาผุดเล่าอยากคิว
ว้ายเตะเข้าไป เตะเข้าไปตีเข้าไป ตีเข้าไปเตะเข้าไป เตะเข้าไป เตะเข้าไปตีเข้าไปศอกเข้าไปโอ้ศอกบ่ไหลเตะเข้าไปตีเข้าไป
เอาระวังพักยกเนาะครับเนาะ <laughs> เอาว่ายังไงต้องตัดสินกันยกที่4นะสิธรรมดาที เอาสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้อง กับฟาบิโอปินก้าเนาะครับเนาะ สำหรับการชกครั้งนี้เกิดขึ้นที่เมืองตูนะครับเนาะเมืองทางตะวันตกของประเทศฝรั่งเศส ผู้ใดเคยไปกัน มันชื่อว่าตูว่าบุหรี่มันชื่อเมืองกู เอายกสุดท้ายว่ายังไงโอ้โห กรรมการให้สัญญาณชกละเตะติดเข่าแหละสิทธิชัย เอา เป็นการลุ้นอันตื่นเต้นโอ้โหเตะขวาท้องพี่น้องกระเด็นไปตามแข้งกันแหละ
Экстра раунд.
เอาว่าจังได เอากำลังหนุ่มแน่นกว่านะครับกำลังน่าจะดีกว่านะ
Фабио Пинка, Франция. Черные с серебряным трусы.
18 ปีกับ 26 ปี
И
มันเสียงยังเก๊กเล็กเล็ก
Таиланд, черные с золотыми гербами.
ว้ายแยกออกมา
พนักกรรมการว่า
Вот такие у него трусы.
เอาต่อยซ้ายแทงเขานะโอ้โหแทงเขาเอาลองเบิ้งเสร็จแล้วลองเบิ้งเสร็จแล้วเอาใช้พละกำลังที่
И в атаке Ситичай.
เหนือกว่า
Ну что же, Фабио, встречай.
เอากำลังเหนือกว่านะครับโอ้โหการพ่ออีพ่ออีแมว
И встречает Фабио Пинка довольно успешно.
แต่ว่าเป็นการโดนแบบเบาๆ เอาน่าจะนำแล้วนะครับเอาออกอาวุธได้จะแจ้งกลัวนะเอาเตะซ้ายโอ้โห เอาปินก้าเนี่ยดูท่าทางมันจะอ่อนละหวยโรยแรง เนาะครับเนาะ เนี่ยเตะกับพ่อแห้งแล้วแม่ไหม ตีมัดกับพ่อแห้งบันไดแล้วไหม เออ ไว้ตียุ่งกับพ่อไทยแล้วสิ เอาแทงเขา
ว้ายแยกออกมา
พนะ เตะซ้าย เอา เนี่ยเขาเรียกว่าคุมสถานการณ์ได้แล้วคุมเกมได้แล้ว เอาคุมเกมได้แล้วนะครับเนาะ คุมสถานการณ์ปัน ไปปราบม็อบเราด้วย เอากรรมการได้ยังไงนะเฮ้ยนั่น
Мне очень любопытно, почему
ว้ายแยกออกมา
Ситичай не работает в клинче, не
เอา มึงจังนึงกันนะคือแฟน เกนสไตล์กรรมการ
использует свое традиционное преимущество.
เฮ้ เอาเตะซ้ายเบิ้ลสองครั้ง ว่ายังไง
Мы не раз видели, как
เอา
таиландские боксеры
ตอนนี้ความหนักหน่วงของอาวุธเนี่ยอยู่ที่สิทธิชัยแล้วครับเนี่ยยกที่สี่เนี่ยยกตัดสินเนี่ย
словно детей малых швыряют своих
เอา ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วปินก้าเนี่ยทำอะไรว่าเป็นชิ้นเป็นอันแล้วเอา
накачанных европейских соперников.
<laughs> เข้ายัดใส่กับพ่อสำนันแหละ มึนหลวยๆอยู่นะ เนี่ย โอ้กำลังดีเหลือเกินนะครับสิทธิชัยเนี่ย ไม่สิธรรมดาพวกนะฮะ เอา น่าจะรู้ตัวนะครับว่าเป็นรองแล้วปินก้าเนี่ยนะ อะไรต้อยมัดเท่าไหร่ปลายยกเหรอ ในขณะเป็นการชกครั้งแรกนะครับ
Работа в клинче коленом, но
เนาะ การชกต่างประเทศครั้งแรกเลยเอา
и публика ждет
และสิทธิชัยนี่ก็ถือว่าเป็นมวยนะที่มวยที่ขึ้นมาเร็วที่สุด
нечто иное.
เอาหลังจากนี้ค่าตัวเนี่ย 7-8 แสนนะครับเนี่ยชกต่างประเทศเนี่ย
И судьи добавили раунд в надежде, что преимущество
หลังจากชกกับปินก้า แล้วเนี่ย เดินสายชกต่างประเทศเนี่ยค่าตัวประมาณ 700,000 ถึง 800,000
кого-либо будет.
เป็นยังจังหูวะเตีย ไปอ่านพ่อ เอาเมิดยกนะครับเนาะหมดยกสุดท้ายนั่นแหละ โอ้บ่แม่นหมดยกสุดท้ายเอาหมดยกอันต่อเวลาพิเศษเนาะครับเนาะ เอา ก็ยกสุดท้ายนั่นแหละเพราะว่าสีบตีกันอีกแล้ว เอาพ่อใหญ่เก่าขึ้นไหม <laughs> พ่อใหญ่บอกหวย 15 นะบอกถืกส่ำนี้พ่อใหญ่ว่างั้น 15 นั่นแหละ ล่าง ผลการตัดสิน ปินก้าก็ดูสีหน้าก็เหมือนยอมรับสภาพเนาะครับ เอา สิทธิชัย ศิษย์สองพี่น้องเนาะครับเนาะ นักชกจากอำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์มาแหละ ก็สามารถเอาชนะคะแนนฟาบิโอ ปินก้านะครับเนาะ ในการต่อเวลาพิเศษ
ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ จากท้าวกาดำ